สวัสดีทักทายเด้อพี่น้องเด้อจากท้องทุ่งเจนีว่าคือเก่าค่ะ ฟังบ้านมาดามแจ๋ว ซ่านเมืองพี่น้อง ลงมาจากเทิงเขาเมื่อกี้ก็เลยมาแวะเก็บผักเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศก็ได้บรรยากาศดีดีมื้อนี้สิพาพี่น้องเก็บผักคะน้าเด้อค่ะเด้อ เอามาเบิ่งนำกันจ้าตามมาค่ะ พี่น้องคะน้าฝรั่งออกแล้ว นี่ค่ะ ออกรอบสองเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ บ่ได้เก็บเพชรก็เก็บคะน้าฝรั่งนี่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งกอใหญ่ๆ โอ้ยหักก็บ่ขาดมีดก็บ่ได้มานำ ขนาดพี่น้องย่างงามเลยค่ะอ่อนๆอยู่ออกใหม่ๆถือฝน พี่น้องต้นหนึ่ง ถือฝนใหม่ๆพี่น้อง ผักคะน้าหรือผักกอนซ่าเด้อพี่น้องเด้อเมล็ดมันโลนลงเนาะมันก็ขึ้นมาใหม่เห็นบ่คะพี่น้องอ่อนๆค่ะ นี่ต้นหนึ่งพี่น้องเบิ่ง ต้นใหญ่ใหญ่ กำลังขึ้นอ่อนๆอยู่แต่ว่าเสียดายเนาะค่ะมันมันบ่ได้เอามีดมานำข่อยก็หักโอ้ยหักเอาโกโก้โหลดเบิ่งพี่น้องอ่อนๆอยู่ค่ะ นี่พี่น้องต้นหนึ่ง ต้นอ่อนๆอยู่ค่ะพี่น้อง ว่าสิไปเก็บเห็ดบ่ได้เห็ดพี่น้องได้ผักคะน้า ผักคะน้าออกใหม่รอบสองเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องผักขมก็หลายหลายค่ะเห็นบ่คะนี่ แม่นเบิดเด้อค่ะผักขมกำลังสินี่ค่ะ กำลังสิเป็นอันนี้เนาะ อ่อนๆนี่พี่น้อง กำลังสิเป็นยอดออกมานี่ หลายค่ะค่ะ บ่ทนแต่สิเก็บพี่น้อง ผักขมเกี่ยงบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ นี่อันนี้มันเป็นอันนี้มันสิเป็นเมล็ดแล้วเนาะก็แก่แล้วก็มีค่ะ อ่อนๆอยู่ก็มีหลายค่ะ นี่ อ่อนแบบนี้ก็หลายอยู่เก็บเอาไปลวกก่อนนะ เบิ่งพี่น้อง นี่ผักคะน้าพี่น้อง เอาไปผัดอืม นี่ ขึ้นมาใหม่รอบสองพี่น้องกำลังอ่อนๆถือฝนใหม่ๆ ผัดแซ่บคือหยังพี่น้องแทนคะน้าได้บ่ได้บ่ได้ใส่เอ่อยาบ่มียาเด้อพี่น้องเด้อ สดๆจากธรรมชาติพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศดีดีพุ่นนะ แนมเห็นยอดเขาพุ่นค่ะพี่น้อง ทุ่งก็ได้ นี่ค่ะมาเก็บก็มาดำแจ๋วพี่น้องบ่นี้เบิ่ง นี่อีกต้นหนึ่งค่ะอ่อนๆอยู่พี่น้อง เขาป่าเก็บเห็ดพ่อนได้เห็ดก็เอามาเก็บผักคะน้านี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอามันเบิดซุแนวอีหยังที่ขวางหน้า คนมักเก็บเนาะ ปาดอ่อนๆอยู่พี่น้อง ต้นนี้แห้งอ่อนนี่ มาใหม่ๆงามๆเลยนี่ ขึ้นรอบสองเด้อพี่น้องเด้อมันสิมีมีหนานี่ล่ะค่ะอีกหนาหนาหนึ่งหนาฤดูใบไม้ผลิกันยอดอ่อนๆ หนานี่ก็ขึ้นมาแบบว่า งามๆเลยพอถือฝนก็สิขึ้นมาเนาะเห็นบ่คะ งามอีหลีค่ะ นี่ นี่อีกต้นหนึ่งพี่น้อง งามคือหยังนี่ นี่อีกต้นหนึ่งพี่น้องอ่อนๆกำลังพอผัดพี่น้อง นี่งามอีหลีค่ะ เห็นบ่คะยอดอ่อนๆอยู่ ผัดแซ่บซ้ำนี่ นี่ยังต้นใหญ่พี่น้อง นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ต้นบักใหญ่ อืมกำลังเป็นกอๆอยู่ เด็ดปุดเด็ดปุดเอาอื้อดึงขึ้นยากให้เอาทั้งหากเลยบัดตานี้ข่อยก็ได้ นี่ค่ะพี่น้อง งามงาม นี่ก็กอหนึ่งพี่น้อง คะน้าป่าคะน้าธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นี่ นี่ก็อีกต้นหนึ่งพี่น้องโอ้งามค่ะค่ะกำลังอ่อนๆอยู่กำลังพอผัด นี่พี่น้องเก็บไปเพื่อหมู่นำมาดามแจ๋วก็ได้คนมาเก็บเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งงามๆอีหลีค่ะ นี่พี่น้องต้นคะน้าอ่อนๆเนาะค่ะต้นก้อนซ่านั่นล่ะพี่น้องถือฝนเมล็ดเพิ่นตกลงเพิ่นขึ้นมาใหม่ค่ะงามๆเลยหักโกหักโกเอาพี่น้องนี่กำลังเป็นอ่อนๆอยู่พี่น้อง เอาไปผัดเด้อค่ะเด้อผัดแซ่บคือหยังนี่เฮ็ดคะน้าน้ำมันหอยเนาะพี่น้องเนาะผักปลอดสารเฮามื้อนี้นี่พี่น้องอีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้องอ่อนๆอยู่งามๆค่ะหักปุดหักปุดเอาพี่น้องนี่ค่ะอย่างสวยเลยค่ะ นี่ก็ต้นหนึ่งพี่น้องอืมคะน้าบ้านเฮาชัดๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก้านอ่อนๆขึ้นมาใหม่ๆงามๆนี่พี่น้องอืมถืกฝนใหม่ๆเด็ดปุดเด็ดปุดเอา โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องจ้ะของฟรีนี่มากหลายต้นนี้ก็งามค่ะพี่น้องเบิ่งเกิดอยู่จังสิเด้อพี่น้องเด้อน้ำทงน้ำทางสิค่ะ เห็นบ่คะน้ำทงทำทาจังสิล่ะนี่เขียวๆนี่แม่นเข้าไปเบิดพุ่นน่ะเต้นเอามันเกิดอยู่กับหญ้าแซมกันไปพี่น้องเฮาก็เก็บเนาะค่ะเนาะอ่ะเอามาเก็บก็มาดามแจ๋วบัดตานี้เบิ่งค่ะพี่น้องนี่ขึ้นหักเอาโลดนี่ขึ้นใหม่ๆอุ้ยมันหักบ่ได้อันนี้ข่อยก็เอาหักมันขึ้นมานำโลดเอาสร้างมันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนี่อ่อนๆอยู่พุ่นน่ะโอ้ยผัดแซ่บขึ้นหยังนี่เอามาเก็บนำกันมาเก็บนำกันพี่น้องจ้านี่ก็คือต้นหัวไชเท้าเด้อเขาเจ้าปลูกบำรุงดินอยู่นี่เนาะค่ะเนาะปลูกบำบำรุงดินให้มันเป็นเอ่อเป็นอหย่างก็เปลี่ยนหน้าดินน่ะนะพี่น้องบ่ได้ปลูกดอกมันขึ้นเองมันเมล็ดมันขึ้นมันก็เองมันเนาะพี่น้องเนาะจักหน่อยก็เป็นหัวใหญ่เลยเห็นบ่คะนี่บักใหญ่นึงนี่ก็เป็นบรรยบรรยากาศนี่แหละพี่น้องอยู่ข้างบ่ไกลจากบ้านมาดามแจ๋วค่ะโอ้ยแถวนี้บักหลายนึงเนาะค่ะเนาะเออนี่ต้นหัวไชเท้าทั้งนั้นเลยพี่น้องแต่ว่าบ่หัวใหญ่เนาะเอาแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาเก็บคะน้าพี่น้องบ่เอาหัวไชเท้าค่ะโอ้ยหลายหลายหลายค่ะพี่น้องอยู่ในไร่นาเหียเขาเจ้าเด้อพี่น้องเด้อนี่อันนี้หัวบักใหญ่เลยพี่น้องโอ้ยเอาได้เลยตัวนี้ นี่ นี่หัวบักใหญ่แล้วพี่น้อง โอ้หัวใหญ่ปานใดเห็นบ่คะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้หัวใหญ่เติบแล้วนี่ แต่ว่าบ่ทันพอกินปานใดเนาะค่ะ ให้มันใหญ่กว่านี้จั่งเอาเนาะ อันนี้เอาได้เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ในไร่นาที่เขาเจ้าปลูกเนาะค่ะเนาะ มันสิอยู่ข้างๆแบบนี้ค่ะ เห็นบ่คะนี่ หลายค่ะพี่น้อง มีทั้งหัวไชเท้า มีทั้งอัน มีทั้งคะน้าละเต็มพี่น้องค่ะ เอาเอามาเก็บนำกันบัดตานี่ นี่ข้อยก็สิเก็บคะน้าละพี่น้อง อืม ไปขอมีดเขาเจ้ามาบัดตานี่ ได้มีดแล้วพี่น้องเห็นบ่ นี่ปาดเอาแบบนี้ง่ายๆเลยบัดตานี่ เอาแต่หม่องอ่อนๆนี่ โอ้ยข่อยคือหมานแท้มื้อนี้พี่น้อง มีฮอดผักถั่วแปบบัดตานี่ นี่ได้ฮอดผักถั่วแปบ กินแซ่บคือหยังเด้อนี่เด้อค่ะพี่น้อง เปิดหมานคักแท้มื้อนี้ สุดยอดของความหมานตัวมื้อนี้ ดอกไม้ก็งามงามพี่น้องเบิ่ง ดอกหญ้าเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้องผักอันบักถั่วแปบถั่วหวานเด้อค่ะเด้อ ขึ้นตาม ขึ้นตามไร่นาไร่ไร่ที่เขาเจ้าเก็บผลผลิตไปแล้วนี่ค่ะ กินแซ่บแซ่บด้วยยอดมันพี่น้อง นี่ค่ะ หลายค่ะพี่น้อง นี่ก็แม่น นี่ นี่ก็แม่นค่ะ อ่อนๆพี่น้อง กินแซ่บกินหวานค่ะพี่น้องลวกกินกับแจ่วกับป่นนี่ค่ะ นี่พี่น้อง ผักคะน้าที่เฮาเก็บมาได้เนาะค่ะ ยังอ่อนๆอยู่ค่ะพี่น้องจ้าไปแต่กินค่ะ นี่ก็ยอดถั่วหวานหรือถั่วลันเต่าเนาะค่ะ เอามาลวกกินกับน้ำพริกแซ่บคือหยัง ส่วนคะน้าเฮาก็สิเอาไปฝากหมู่นำพร้อมพี่น้อง เก็บมาหลายค่ะพี่น้องจ้า มันอ่อนๆอ่อนซ้อนเนาะ ค่ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะ หาอยู่หากินต่างแดนพี่น้อง เก็บผักเก็บหญ้ากินละข่อย <laughs>